สวัสดีครับพี่น้องเกษตรอีสานคนรักป่าพ้อกับพี่น้องอีกแล้วครับ มื้อนี้พามาเบิ่งอีกตัวอย่างหนึ่งครับสำหรับการเฮ็ดระบบน้ำนะครับ แบบสายน้ำหยดนะครับ นี่ตัวนี้เพิ่นต่อวาล์วใส่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะได้เห็นว่าการต่อเพิ่นต่อแบบใด เพิ่นใส่วาล์วแบบใด ใส่ท่อแบบใดนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่ครับ เริ่มจากท่อเมนก่อนนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ท่อเมนเพิ่นก็ใส่ประมาณนิ้วครึ่งครับพี่น้องนะครับ ทีนี้มาเบิ่งวาล์วนะครับ นี่วาล์วเพิ่นจะต่อแบบ คือเฮาต้องเอาอุปกรณ์เฮามาเจาะนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้วาล์วแล้วมีปิดเปิด แล้วก็วาล์วอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาสายน้ำหยดสอดเข้ามานะครับ เบิ่งสายน้ำหยดเพิ่น ตัวนี้สองหูครับ เมื่อกี้อีกแปลงหนึ่งผมถ่ายเป็นหูเดียวนี่ นี่ตัวนี้น้ำหยดที่สองหู นี่ครับ ตัวนี้สองหูนะครับ นี่ประมาณคืบกว่าๆนะครับ ขนาดของมันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นเฮ็ดแบบไอ้ปลูกขนาบข้างสายน้ำหยดเลยนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ ตัวนี้จะได้เห็นชัดนะพี่น้อง นี่เบิ่งต้นข้าวโพดเพิ่นนะครับ ปลูกใกล้ๆกันเลยนะครับ ผมว่าเป็น 10 เซนเท่านั้นแหล้วนะครับ 10 ถึง 15 นะครับ นี่เอาสายไว้กลางนะครับ แล้วก็ปลูกสองฝั่งไปนะครับผม นี่เป็นการปลูกข้าวโพดแบบระบบสายน้ำหยดนะครับ ตัวนี้เพิ่นน่าจะเพิ่งเดินสายนะครับ บ่ทันได้ตึงปานใด ตัวนี้ก็บ่ทันได้ให้น้ำนะครับ การปลูกใหม่ๆนี่เพิ่นว่าใส่ประมาณ 25 มื้อถึง 30 มื้อนะครับ บ่ต้องให้น้ำเลยนะครับ ปลูกครั้งแรกนะครับ บ่ได้รดน้ำนะครับ อาศัยความชื้นจากดินนะครับ หลังจากเฮาเกี่ยวข้าวมาแล้วนะครับผม นี่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ ตัวนี้เพิ่นก็เอาไว้ฝั่งเดียวครับ ไว้ข้างๆ โค้งไปตามงานนา แต่ว่าระยะทางค่อนข้างไกลนะครับ ปลายสายมันนะครับ ประมาณน่าจะเกือบ 80 นะครับ ประมาณ 80 เมตรนะครับ ปลายสายมัน ถือว่าไกลเติบอยู่ครับ เพิ่นก็เบิ่งระยะห่างนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 80 เซนนะครับ นี่ระหว่างสายน้ำหยดนี่ 80 ถึง 100 นะครับ อยู่ราวๆนี่นะครับ มันจะบ่ค่อยเสมอกันปานใดบางแปลงนะครับ ตัวนี้ก็ปลูกใหม่ๆครับ ปัญหาที่เห็นคือแปลงนี้คือหญ้านะครับ เริ่มขึ้นนะครับ หญ้าเริ่มหลายแล้วครับ เพิ่นอาจจะบ่ได้ฉีดยานะครับ บางคนก็ฉีดยาคุมหญ้า บางคนก็บ่ได้ฉีดนะครับ มันก็เลยขึ้นมา มันจะงำข้าวโพดแน่อยู่นะครับ ถ้าเหลียวเบิ่งนะครับ สิเหลียวเห็น พี่น้องสิเบิ่งเห็นว่าครับ มันหญ้าเขียวขึ้นมานะครับ เป็นบางหม่องนะครับ บางหม่องก็บ่มีนะครับ คือทางฝั่งนี้ โซนอันนี้ก็ปลูกหลายคือกันนะครับ แปลงนี้ก็สิประมาณ 4-5 ไร่นะครับ เพราะมันเป็นงานใหญ่แฮงนะครับ เพิ่นเบิกกันแทบเบิดเลยนะครับ น่าจะตั้งใจเจตนาปลูกแต่ข้าวโพดอย่างเดียวนะครับ นี่ปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือผักบุ้งนะครับเริ่มขึ้นมาแล้ว นะครับตัวนี้มีปัญหาเรื่อง วัชพืชนะครับ ถ้ามันมีแบบนี้มามันก็สิ มาหยาดปุ๋ยนะครับตอนเราให้น้ำปุ๊บนี่นะครับนี่โซนนั้นหญ้าหลายอยู่โซนนั้นมันจะซุ่มๆแต่ว่าโซนนี้บ่มีครับแห้งๆนะครับ โล่งๆเลย นะครับดินเพิ่นก็บินแบบ ดินก็ ดินล้วนปนทรายนะครับจะเป็นก้อนแน่อยู่นะครับแปลงนี้ ปลูกแบบแห้งๆนะครับ บ่ทันถืกน้ำจักเทื่อคือกันครับตั้งแต่ปลูกมาแปลงนี้ก็ได้นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวประมาณน่าจะประมาณ2สัปดาห์นะครับตัวนี้สูงขึ้นแน่จักหน่อย นะครับ เริ่มเห็นต้นมัน นะครับต้นข้าวโพดเพิ่น นี่ครับแต่ละหลุมนี่ก็ออกบ่เสมอกันนะครับต้นหนึ่งก็มี2ต้นก็มีนะครับ แต่ว่าเกิด ถือว่าเกิดดีอยู่ครับมันก็ มีฟันล้ออยู่แต่ว่าบ่หลายนะครับ ย่างเบิ่งสังเกตเบิ่งนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้าวโพดลักษณะ ที่ผมบอกนะครับเพิ่นนิยมเป็นด้วยกันถ้าเพิ่นมาร์กไว้เนี่ยแสดงว่า เป็นการปลูกแบบ ข้าวโพดทำเมล็ดพันธุ์นะครับ เฮ็ดเมล็ดพันธุ์นะครับบ่ได้เลี้ยงสัตว์ตัวนี้เป็นแบบว่า บริษัทเขาให้ในมา ให้เมล็ดมานะครับให้ปุ๋ยมาให้ยามา บาดเราเฮ็ดแล้วเราต้องไปขายให้เพิ่นนะครับเพิ่นจะรับซื้อคืน ก็คือมีการประกันราคาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าหลายๆแปลงแถวนี้มีแต่พี่น้องเฮ็ดแบบนี้เบิดครับ เพิ่นนิยมแบบนี้มากกว่านะครับ ตัวนี้มันก็จะมี ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสิต้องมีการจ้างคน จ้างแรงงานในช่วงที่ ถอดยอดนะครับเรียกว่าถอดยอด ช่วงที่มันออกยอดนะเราสิถอดออกนะครับตัวนี้ มันจะมีปัญหาช่วงนั้นต้องไปจ้างคน บางหม่องบ่มีแรงงานนี่ก็ แต่แรงงานเจ้าของต้องมี คนหลายเติบนะครับในครอบครัวถอดยอดเพราะว่ามันต้องใช้เวลาให้มันแล้วภายในมื้อสองมื้อนะครับ มีปัญหา เราต้องยุ่งยากกับช่วงนี้อันถอดยอดอีกช่วงนึงก็คือช่วงเก็บเกี่ยว ช่วงเก็บช่วงหักมันนี่ครับ ก็ต้อง จ้างคนมาหักอีกนะครับ หัก เขาก็คิดเป็นถังนะครับถังสีถังละ10บาท บางเจ้าก็15บาทนะครับ เขาต้องไปจ้างเขาตัวนั้นนี่ครับเห็นบ่ครับตัวเพิ่นมาร์กไว้นี่ นี่คือแถวตัวผู้นะครับ ก็สิมีตัวแม่สลับมานะครับ แล้วตัวผู้มันยามนะมันก็สิ ถอดยอดตัวแม่ออกเบิดเหลือแต่ตัวผู้นะครับเอาไว้ให้ผสมเกสร นะครับเพื่อมันให้ มันได้พันธุ์ที่บ่กลายพันธุ์ นะครับ ตามที่เขาวิจัยมานะครับพวกที่ เป็นบริษัทเมล็ดพันธุ์เขาจะวิจัยมานะครับว่าต้องเฮ็ดลักษณะนี้ความห่างความหยังเขากำหนดให้นะครับ ตัวนี้เป็นเฮ็ดระบบนะ เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ กำลังปลูกใหม่ เดี๋ยวให้มันขึ้นมาที่งามกว่านี้ พี่น้องจะเห็นความแตกต่างตอนมันขึ้นมานี่ครับ คือแถวนี้ ใบมันก็จะบ่คือกันนะครับ ตอนขึ้นมาของตัวผู้เนาะ แถวนี้ตัวแม่มันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง ตัวผู้มันอาจจะสูงกว่า ใบมันก็จะจากกว่ากัน ใบมันบ่สั้นคือตัวแม่นะครับ นี่เอิ้นว่าการทำข้าวโพดแบบเมล็ดพันธุ์นะครับ หรือว่าข้าวโพดถอดยอดนะครับ แล้วแต่คนจะเอิ้นนะครับ บางคนเอิ้นข้าวโพดผู้แม่ ข้าวโพดถอดยอด ข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ ชาวบ้านเขาจะเอิ้นแตกต่างกันนะครับ ข้อดีคือว่าเขาลงทุนให้เฮานะครับ เขาประกันราคาให้เฮา แล้วเฮาก็ไปขายให้เขา นี่คือข้อดีของการเฮ็ดข้าวโพดแบบเมล็ดพันธุ์นะครับ พี่น้องเอาไปปรับใช้เอาครับผม โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ